นับเนื่องจากคดีฆ่าเสี่ยหวด นายพิพัฒน์ โรจน์วณิชชากร เจ้าพ่อบ้านบึง ซึ่งถูกมือปืนถึง10 คน รุมยิงถล่มด้วยปืนอาวุธสงคราม ตายคารถเก๋งขณะที่ออกมาจากสุสานเตชะไพบูลย์ อำเภอบ้านบึง เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2532 มาจนถึงคดีฆ่า แดงสิงห์ป่าซุง นายปรีชาสถาวร เจ้าพ่อปลวกแดงจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นพยานปากเอกในคดีฆ่าเสี่ยหวด หลังจากนั้น1 ปี ชื่อของมือปืนพระกาฬ ที่เกี่ยวข้องกับการตายทั้งสองศพ ได้รับการจับตามอง จากเจ้าหน้าที่บ้านเมือง สิบโทโนต สิบโทสมเกียรติน้อยเล็ก อดีตสหผู้มีอาชีพเสริมเป็นนักฆ่าตัวฉกาจตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าเสี่ยหวด และแดงสิงห์ป่าซุง นอกจากนี้ยังต้องสงสัยว่าเป็นผู้ลั่นไกสังหารสิบโทบ้านบึงรวม3 ศพ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชัยขาวถูกสั่งเก็บ ทั้งนี้ ยังไม่นับรวมถึงอีกหลายคดีที่สิบโทโนตเข้าไปมีส่วนพัวพันด้วย แต่ดูเหมือนกฎหมายบ้านเมือง จะไม่สามารถจัดการกับมือปืนรูปหล่อรายนี้ได้แม้แต่ครั้งเดียว แต่ในที่สุด สิบโทโนต ก็หนีหนี้กรรมที่ตัวเองก่อขึ้นไม่พ้น เมื่อถูกลากไปยิงทิ้งพร้อมกับนายประเชิญบุญปราโมท กำนันของตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา และคนขับรถเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2536 บริเวณริมถนนสายท่ามะปราง วัดโป่งก้อนเศร้า อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ทั้ง3 ศพถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม โดยคนร้ายจับมัดมือมัดเท้า และจ่อยิงหัวสมองกระจาย คล้ายกับโกรธแค้นกันมานานปี ปมปริศนาที่ทิ้งไว้ให้ขบคิดในคดีนี้คือ ทำไมมือฆ่าพระกาฬ ที่มากด้วยประสบการณ์อย่างสิบโทโนต ถึงถูกหิ้วมายิงทิ้งได้อย่างง่ายดายเช่นนี้สภาพศพของสิบโทโนตและกำนันประเชิญ พร้อมด้วยคนขับรถที่ถูกพบมีลักษณะคล้ายกัน จะถูกมัดมือมัดเท้า และรัดคอก่อนที่จะถูกจ่อยิงในระยะเผาขนทีละศพ ใกล้กันนั้น พบรถมิตซูบิชิรุ่นปาเจโร่ ของกำนันประเชิญ ได้จอดทิ้งอยู่ ในทางสืบสวนพบว่าก่อนเกิดเหตุ กำนันประเชิญพร้อมด้วยสิบโทโนตได้เดินทางมาดูกิจการรับเหมาก่อสร้าง ในอำเภอแก่งคอย จากนั้นก็โทรศัพท์คุยกับตัวภรรยาว่ากำลังจะเดินทางกลับบ้านที่ชลบุรี และจากนั้นก็มานอนตายเป็นศพในที่สุด พลตำรวจตรีเสรีภักดิ์พิบูล ผู้บัญชาการภาคหนึ่ง ลงมาควบคุมคดีอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตว่า คนอย่างสิบโทโนตมีประวัติโชคโชนเป็นมือฆ่าระดับพระกาฬ แต่ทำไมถึงไม่สามารถต่อสู้กับคนร้ายได้ ข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจมีเพียงประเด็นเดียว คนร้ายต้องเป็นคนมีสีและรู้จักมักคุ้นกับสิบโทโนตเป็นอย่างดี จึงสามารถเข้าประชิดตัวเขา เพื่อปลดอาวุธและลากมายิงทิ้งดังกล่าว จากการสอบปากคำของพยาน พบกับหลักฐานต่างๆ เชื่อว่า เหตุเกิดระหว่างที่รถของกำนันประเชิญ และสิบโทโนต แล่นอยู่บนถนนองครักษ์นครนายก เพื่อเดินทางกลับมายังชลบุรี โดยระหว่างทาง ทีมฆ่าซึ่งเป็นคนมีสีตั้งด่านเถื่อน ทำทีเป็นตรวจค้นรถของเหยื่อ จากนั้นได้ปลดอาวุธทั้งหมด และหิ้วมาฆ่าทิ้ง ตามรายงานเชื่อว่าคนร้ายต้องเป็นคนมีสี และสนิทสนมหรือรู้จักกับสิบโทโนตเป็นอย่างดี จึงไม่มีการขัดขืนเมื่อถูกปลดอาวุธ ถึงจุดนี้คาดว่า จะเป็นฝีมือของทีมพระกาฬ สังกัดผู้กองมอ ผู้กองมอจัดเป็นมือพิฆาตระดับแนวหน้าคนหนึ่ง แต่ในทางลับเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ ตามบัญชีดำ ให้กับหน่วยราชการแห่งหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับเจ้าพ่อใหญ่แห่งภาคตะวันออก และเจ้าพ่อบางคน การตามเก็บบุคคลตามบัญชีดำนั้น ผู้กองมอมักจะมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องด้วย โดยฝ่ายตรงข้ามกับรายชื่อ ผู้ไม่พึงปรารถนาในบัญชีดำ จะจ้างทีมผู้กองมอ จัดการกับคู่อริให้เร็วยิ่งขึ้น ซึ่งเท่ากับว่าการฆ่าแต่ละครั้ง นอกจากจะได้ความดีความชอบกับหน่วยงานแล้ว ยังได้เงินติดปลายนวม จากคู่อริของเหยื่ออีกต่างหาก ตามรายงานพบว่าสิบโทโนตเคยเป็นหนึ่งในทีมพิฆาตของผู้กองมอมาก่อน แต่ภายหลัง แยกออกไปรับงานอิสระแบบไม่เลือก ในขณะที่ผู้กองมอ ยังคงยึดถือแนวทางปฏิบัติของตัวเอง ด้วยการสังหารคนในบัญชีดำเท่านั้น ลูกทีมของผู้กองมอมีอยู่ 5-6 คน ซึ่งล้วนแต่รู้จักกับสิบโทโนตเป็นอย่างดี ในฐานะเพื่อนร่วมงานทั้งสิ้น ด้วยเหตุผลเหล่านี้จึงน่าเชื่อว่าทีมของผู้กองมอคือผู้ที่หิ้วสิบโทโนต และกำนันประเชิญไปยิงทิ้ง โดยที่ทั้งสองคน ไม่มีโอกาสต่อสู้หรือขัดขืน และสิ่งที่ความมั่นใจในข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่คือสิบโทโนตและกำนันประเชิญ ล้วนแต่มีชื่ออยู่ในบัญชีดำด้วยกันทั้งสองคน เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตั้งประเด็นการสังหารโหด3 ศพ สิบโทโนตและกำนันประเชิญ ว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งระหว่างกำนันประเชิญ และกำนันบอ ซึ่งรุนแรงถึงขั้นไล่ยิงกันมาแล้ว แม้ว่ากำนันทั้งสองคน อยู่ใต้อานัตของเจ้าพ่อใหญ่เช่นเดียวกัน แต่ก็มักจะมีปัญหากันตลอด แต่ที่รุนแรงที่สุด เป็นความขัดแย้งเรื่องแย่งชิงผลประโยชน์ การประมูลบ่อดินลูกรัง และการถมที่ดินมูลค่า10 ล้าน จนล่วงเข้าปีพ.ศ. 2535 ทั้งสองฝ่ายก็เปิดฉากพันตูกันอย่างเต็มลูกสูบโดยทางกำนันบอถูกมือปืนบุกยิงที่อ่างศิลา จนลูกตาหลุดไปข้างหนึ่ง จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ตามราวีกันไปกันมาแต่ยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำ จนกระทั่ง กำนันประเชิญ ได้ตัวสิบโทโนต มือฆ่าระดับพระกาฬ มาเป็นพวกในฐานะผู้คุ้มกัน เมื่อปลายปีพ.ศ. 2535 ทำให้กำนันบอถึงกับผวา เพราะรู้จักกิตติศัพท์ของสิบโทโนตเป็นอย่างดี และเข้าใจว่า คู่อริคงจัดการกับตัวเองอย่างแน่นอน ด้วยเหตุผลที่สิบโทโนตเข้ากับพวกกำนันประเชิญ ทำให้กำนันบอ ต้องตัดสินใจเผด็จศึกอย่างเด็ดขาดโดยว่าจ้างทีมฆ่าของผู้กองมอ ซึ่งสนิทสนมกันอยู่แล้ว ให้จัดการเก็บกำนันประเชิญและสิบโทโนตเป็นการตัดหน้าก่อนที่ตัวเองจะมีภัย จึงไม่น่าแปลกใจ ที่สิบโทโนตและกำนันประเชิญ ถูกจ่อยิงจนตาหลุด หลังจากถูกฆ่ารัดคอเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ เพื่อเป็นการแก้แค้น ที่กำนันบอ ถูกลอบยิงจนเสียดวงตาไปหนึ่งข้าง พลันที่มีข่าวออกมาว่า ทีมพระการของผู้กองมอ คือมือปืนที่เด็ดหัวสิบโทโนต และกำนันประเชิญ หลายฝ่ายก็มองรูปการออกว่า คดีนี้ไม่มีทางจับผู้ต้องหาได้อย่างแน่นอน เพราะการฆ่าครั้งนี้ อยู่ภายใต้บัญชีดำ โดยเฉพาะสิบโทโนต เป็นมือปืนที่ได้สังหารเหยื่อมาแล้วนับไม่ถ้วน และตกเป็นผู้ต้องหาหลายต่อหลายครั้งแต่กลับไม่เคยได้รับโทษทัณฑ์ที่ก่อขึ้นเลย ด้วยไม่มีหลักฐานพยานเพียงพอจะจัดการตามกฎหมายบ้านเมือง สิบโทโนต จึงลอยนวลไปได้ทุกครั้ง ในที่สุด มาตรการเด็ดขาดจึงถูกงัดออกมาใช้ เหนือพระกาฬอย่างสิบโทโนต ยังมีพญายม ทั้งหมดนี้ คือเรื่องราวนักฆ่ามือพระกาฬอีกหนึ่งคน นั่นก็คือ สิบโทโนต หรือสิบโทสมเกียรติน้อยเล็ก ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ